ไปดัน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 
ได้
ดันดันดันไปเลยทีบทีบดันไปดัน
ขา ขามันจะพอดี
อ้าวแล้วทำไม
เป็นเหมือนเดิมทุกรอบลูกอ่ะปั่นปั่น มา นี่ปั่นไม่หยุดเลยนะเพราะที่เรากว้างมากเราจะปั่น จานดาวเทียมเลยนะหนึ่งสองสามไม่หยุดปั่นไม่หยุดปั่นเองปั่นไม่หยุด เอาเลี้ยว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  เอาสุดแล้วสุดแล้ว สุดแล้ว สุดแล้วได้แล้วได้แล้ว เลี้ยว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 เออ วันแรกเก่งมาก สู้ๆนะลูก เย้ ไม่หยุดบังคับทิศทาง ไม่หยุดไม่หยุดตรงตรง ตรง พี่บอกชี้ฟ้าไม่ได้จับ ชี้ฟ้าไม่ได้จับ นะ มาบิดไม่ได้จับไม่ได้จับไม่ได้จับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
หนูอยากเอาอีก
ฮัลโหลกลับมาแล้วครับหลังจากที่หายไปเป็นอาทิตย์ ไหน เอา มาปะ เอาเบรกเบรกเบรกแล้วเอียงตัว เออ ดันดันไปข้างหน้าลูกเอามือจับสองข้าง แล้วดันไปข้างหน้าอ่าแล้วเข็นเอออย่างนั้นแหละ ตอนนี้ยันมาหาฟ้าดันดันตัวเองไปข้างหน้า ขาขึ้นเอ้ยสวยหักลงเห็นไหม ได้แล้วเราก็แค่เราก็แค่ปั่นต่อแค่นั้นเอง เดี๋ยวก่อน ไป เออเออ โอ้ ต่อเลยต่อเลยอย่าหยุดถ้าขาขึ้นสองข้างแล้วอย่าหยุดสุดยอด เอาเบรกให้ดูหน่อยเบรกหน่อยหนึ่งสองสามเอา นี่มียิ้มให้ด้วยอ่ะไฮไฟว์หน่อยสำเร็จละป้าว่า Rocky ได้แล้วล่ะ
อยากเอาอีกครับ
เก่งมากลูก เอาเลย เสร็จแล้วนะครับโอ้ Rocky ปั่นเป็นแล้ว ดีใจไหมลูก
ดีใจ
<laughs> คนนี้ได้แผลมา
แล้วก็ไปฝึกกันได้นะครับ
This is your celebration.